ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 15 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุปทาด้วยพระวาจานั้นได้เป็นอุปสมบทกรรมของสหายคฤหัสถ์ทั้งสี่คนพระผู้มีพระภาคเจ้าประทานโอวาทสั่งสอนด้วยธรรมีกถาจิตของภิกษุเหล่านั้นพ้นแล้วจากอาสวะหรือกิเลสทั้งหลายเพราะปราศจากการยึดมั่นถือมั่นในครานั้นโลกนี้ได้มีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้ว11รูปเนื่องด้วยสหายคฤหัสถ์ของท่านพระยสเป็นชาวชนบทจำนวน50คนเป็นบุตรของสกุลเก่าสืบต่อกันมา เมื่อได้ทราบข่าวว่ายสกุลบุตรปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวะหรือผ้าย้อมฝาดออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วดำริกันว่า พระธรรมวินัยและบรรพชาที่ยสกุลบุตรออกจากเรือนบวชบรรพชิตแล้วนั้นคงไม่ต่ำทรามแน่นอนจึงพากันไปหาท่านพระยสอภิวาทหรือกราบไหว้แล้วยืนอยู่ในที่อันสมควรข้างหนึ่งท่านพระยสได้พาสหายคฤหัสถ์จำนวน50คนนั้นเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งในที่อันสมควรข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่าสหายคฤหัสถ์ของข้าพระองค์เป็นชาวชนบทเป็นบุตรของสกุลเก่าสืบต่ออาการมาขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดประทานโอวาทสั่งสอนสหายของข้าพระองค์เหล่านี้ด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอนุปุพิกถาคือทานกถาหรือการบริจาคทานเป็นการ สงเคราะห์อนุเคราะห์เป็นการเผื่อแผ่ความสุขให้แก่ผู้อื่นและมุ่งกำจัดความโลภความตระหนี่ในจิตใจของตนสีลกถาหรือความประพฤติที่ถูกต้องดีงาม สัคคกถาหรือความสุขความเจริญและผลที่น่าปรารถนาอันเป็นส่วนดีของกามที่จะพึงเข้าถึงเมื่อได้ประพฤติดีงามตามหลักธรรมสองข้อข้างต้นกมาทีนวกถาหรือเรื่องโทษความต่ำทรามความเศร้าหมองแห่งกาม เนกขัมมานิสังกถาหรือคุณความดีของการไม่ติดใจเพลินอยู่ในกามความปลอดโปร่งจากสิ่งล่อเร้าเย้าวนการออกบวชเพื่อให้มีฉันทะที่จะแสวงหาความดีงามและความสุขอันสงบที่ ประณีตยิ่งขึ้นไปกว่านั้นแก่สหายคฤหัสถ์ทั้ง50ของพระยสะเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าทุกคนมีจิตสงบปราศจากนิวรณ์หรือความพอใจความพยาบาทมีจิตใจเบิกบานผ่องใสแล้วจึงแสดงพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสสู้ด้วยปัญญาอันยิ่งของพระองค์คืออริยสัจสี่อันได้แก่ทุกขสัจหรือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความประจวบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์สมุทัยสัจหรือตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตาม เป็นจริงนิโรธสัจหรือความดับไปของทุกข์มรรคสัจหรือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดแก่สหายทั้ง50ในที่นั่งนั้นดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉันนั้น เมื่อสหายคฤหัสถ์ทั้ง50ได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้วปราศจากความสงสัยแล้วถึงความเป็นผู้กล้ากล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นนอกจากคำสอนของพระบรมศาสดาได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าขอพวกข้าพระองค์พึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า
พวกเธอจงมาเป็นภิกษุเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุปทาด้วยพระวาจานั้นได้เป็นอุปสมบทกรรมของสหายคฤหัสถ์ทั้ง50คนพระผู้มีพระภาคเจ้าประทานโอวาทสั่งสอนด้วยธรรมีกถาจิตของภิกษุเหล่านั้นพ้นแล้วจากอาสวะหรือกิเลสทั้งหลายเพราะปราศจากการยึดมั่นถือมั่นในครานั้นโลกนี้ได้มีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้ว61รูปพระผู้มีพระภาคเจ้ามีรับสั่งให้ประชุมภิกษุทั้งหมดตรัสว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์แม้พวกเธอก็พ้นแล้ว จากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์พวกเธอจงที่อยู่จาริกไปเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลความสุขแก่ทวยเทพ และบรรดามนุษย์โลกทั้งหลายพวกเธออย่าได้ไปรวมทางเดียวกันสองรูปจงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดจงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถหรือผลที่มุ่งหมาย พร้อมทั้งพยัญชนะหรือรูปประโยคและอักษรอักขระที่คงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงให้ครบบริบูรณ์สัตว์ทั้งหลายจำพวก ที่มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยมีอยู่เพราะไม่ได้ฟังธรรมย่อมเสื่อมผู้รู้ทั่วถึงธรรมจะมีอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้เราก็จะไปยังตำบลอุรุเวลา เสนานิคม